แสงแห่ง AllSpark ทะลุผ่านจักรวาล มอบหุ่นยนต์ที่มาพร้อมจิตวิญญาณ การต่อสู้ระหว่างออโตบอทและดีเซปติคอนทำให้ท้องฟ้าแตกเป็นเสี่ยงๆท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างกาแล็กซี่ ขอต้อนรับเข้าสู่ PUBG Mobile เวอร์ชั่น 3.9 แปลงร่างและเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ไปด้วยกัน สถานีอวกาศของ a r a n g e l ได้ตรวจพบสัญญาณปริศนาจากด้านนอกอวกาศ AllSpark สัญลักษณ์ของพลังอันยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบน a r a n g e l พร้อมการมาถึงของเครื่องส่งสัญญาณ Space Bridge ที่จะสุ่มปรากฏบนแผนที่ ในบางครั้งท้องฟ้าจะมีการเปลี่ยนแปลง และคุณจะได้รับการแจ้งเตือนว่าการเชื่อมต่อกับไซเบอร์ตรอนถูกสร้างขึ้นแล้ว ตอนนั้นคุณจะสามารถใช้เครื่องส่งสัญญาณ Space Bridge เพื่อเปิด Space Bridge Cybertronian ได้ จากนั้น Space Bridge จะสุ่มเรียก Optimus Prime Megatron กล่อง Supplier Energon และกล่อง Supplier Cybertronian มายังตำแหน่งของเครื่องส่งสัญญาณเพื่อช่วยเหลือคุณในการต่อสู้ ขณะนี้ Optimus Prime และ Megatron จะมาที่ Erangel เพื่อต่อสู้กับ AllSpark ในสมรภูมิสุดเดือด Optimus Prime ผู้นำของ Autobot และคู่ปรับของเขาอย่าง Megatron ต่างมีความสามารถในการแปลงร่าง ระหว่างร่างพาหนะและร่างหุ่นยนต์ ในร่างพาหนะ พวกเขาจะกลายเป็นพาหนะสี่ที่นั่งแสนทนทาน ช่วยมอบการป้องกันได้เป็นอย่างดี รวมถึงซ่อมแซมซ้ำได้ Megatron จะกลายเป็นรถถัง รวมถึงยังสามารถยิงเพื่อชาร์จระเบิดฟิวชั่นในร่างหุ่นยนต์ Optimus Prime จะเหวี่ยงขวานพลังงานเพื่อแยกออกเป็นชิ้นๆ และผลักไปด้านหน้า สร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่ภายในขอบเขตขณะเดียวกัน เมกาทรอนจะถือปืนใหญ่ที่สามารถบรรจุกระสุนปืนใหญ่ล่วงหน้าได้ 5 นัดสำหรับการโจมตีระยะไกล ทั้ง Optimus Prime และ Megatron สามารถอัปเกรดได้ด้วยแกนอินเนอร์กอนที่พบได้บนสมรภูมิต่อสู้ เพื่อปลดล็อกสกิลทรงพลังเพิ่มมากขึ้น สกิลอัปเกรดของ Optimus Prime คือการพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงที่สามารถลดระยะทางอย่างรวดเร็วก่อนเริ่มทุบเป้าหมายของเขา โจมตีเมกาทรอนเพื่อลดความเร็วของเขาลง ช่วยให้ Optimus Prime ไล่ตามเพื่อโจมตีระยะประชิดได้ง่ายมากขึ้น สกิลที่ได้รับการอัปเกรดของเมกาทรอนจะรุมโจมตีเป้าหมายด้วยระเบิดฟิวชั่นที่ได้รับการชาร์จพลังและยิ่งชาร์จนาน damage ที่ทำได้ก็ยิ่งไกล ซึ่งการยิงยังเป็นการผลักให้เมกาทรอนถอยหลังเพื่อรักษาระยะปลอดภัย หากโจมตีถูก Optimus Prime ความเร็วของเขาจะลดลง นอกจากนี้การระเบิดของระเบิดฟิวชั่นจะสร้างโซนตรวจจับทรงกลมขนาดใหญ่ ที่สามารถตรวจสอบจำนวนผู้เล่นและพาหนะที่อยู่ด้านใน ช่วยให้ได้รับข่าวกรองเกี่ยวกับการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากสกิลเหล่านี้แล้วบอท Transformer ยังมาพร้อมกลไกการฟื้นฟูพิเศษ หากพลังชีวิตของพวกเขาหมดลง ก่อนที่พวกเขาเผชิญหน้ากัน พวกเขาจะเข้าสู่โหมดฟื้นฟู คุณสามารถโต้ตอบกับพวกเขาในช่วงเวลานี้เพื่อซ่อมแซม และคืนชีพพวกเขาอีกครั้งเพื่อต่อสู้ นอกจากนี้เมื่อ Optimus Prime และ Megatron กำลังต่อสู้กัน โซนท้าดวลจะถูกสร้างขึ้นรอบๆพวกเขา และต้องมีผู้ชนะจึงจะสามารถออกไปได้ ท้ายที่สุดแล้ว คู่ต่อสู้จะต้องสู้จนถึงที่สุด นอกจากนี้โหมดใหม่จะช่วยให้คุณมีโอกาสได้รับไอเทมพิเศษจากการสำเร็จภารกิจในกิจกรรมนอกการแข่งขัน เปิดบททดสอบในตำนาน และสำเร็จการท้าทาย เพื่อเปิดใช้การแสดงหน้าผลการรบสุดตระการตา ชวนเพื่อนของคุณและร่วมมือกันเพื่อคว้าชัยชนะให้ทีมของคุณกันเลย ท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือด อย่าลืมเยี่ยมชมจุดตรวจอุกาบาตจากอวกาศด้วยล่ะ teleport ไปยังด้านบนของอุกาบาตบริเวณขอบของจักรวาล ซึ่งคุณสามารถถ่ายรูปกับ Optimus Prime และ Megatron ได้ในเวลาเดียวกันท่า pose และเซอร์ไพรส์อื่นๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ หลังจากเช็คอิน คุณจะได้รับแพ็ค supply จำนวนมากต่อมา เตรียมพร้อมกับการสำรวจ Neon Outpost แห่งอนาคต สถานที่ที่มาพร้อมไฟนีออน และบรรยากาศของเทคโนโลยีสุดทันสมัยสำหรับด่านจะแบ่งออกเป็น 3 พื้นที่ใหญ่ arena ตลาดมืด และโรงงานพลังงาน โดยกล่องหลักจะอยู่บริเวณชั้น 2 ของอาคารหลัก arena ซึ่งจะเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อเวลานับถอยหลังสิ้นสุดลง และ drop supply จำนวนมาก นี่คือสถานที่ที่คุ้มค่าสำหรับการต่อสู้ ตลาดมืดประกอบด้วยร้านเบอร์เกอร์และร้านซ่อมแซมสไตล์โลกแห่งอนาคต คุณสามารถโต้ตอบกับกลไกที่ร้านเบอร์เกอร์ เพื่อรับยาพิเศษเบอร์เกอร์คอสมิกหุ่นยนต์ขนาดเล็กจะออกลาดตระเวนบริเวณโรงงานพลังงาน และสามารถทำลายเพื่อรับ supply ได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถปีนไปยังส่วนศีรษะเพื่อพักผ่อนอย่างเพลิดเพลิน ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงทราบว่ามีประตูอยู่ใน Neon Outpost มากมาย สิ่งเหล่านี้จะใช้ในการเข้าถึง Astro Den ด้านใน คุณสามารถสู้ได้โดยใช้อาวุธประชิดที่ปรากฏอยู่บนพื้นเท่านั้น ทีมที่ยืนหยัดเป็นทีมสุดท้ายจะได้รับรางวัล นอกจากนี้ยังมี Astro Den บริเวณด้านนอก Neon Outpost แต่แตกต่างกันที่คุณจะต้องท้าทายบอทที่มาพร้อมระดับความยากที่แตกต่างกันเพื่อรับรางวัล สิ่งที่ควรระวังไว้ก็คือ การถูกกำจัดใน Astro Den จะไม่มีการใช้โอกาสการคืนชีพ และการกำจัดศัตรูหรือถูกกำจัดขณะที่อยู่ด้านในจะไม่ส่งผลต่อ KD ของคุณ ต่อสู้ให้ถึงที่สุด และคว้ารางวัลทั้งหมดเลย สุดท้ายเรามาพร้อมไอเทมใหม่ที่มอบการเคลื่อนที่ไหวอย่างอิสระ บอร์ดไฟฟ้าคอสมิก ใช้สิ่งนี้เพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆแผนที่อย่างรวดเร็ว ช่วยให้คุณสามารถเคลื่อนที่ระหว่างการต่อสู้ได้ง่ายมากขึ้น การต่อสู้ระหว่างออโตบอทและดีเซปติคอนมาถึง PUBG Mobile แล้ว ชวนเพื่อนของคุณเลือกฝ่าย และสร้างตำนานไซเบอร์โทรเนียนของตัวเองท่ามกลางดงกระสุนกันเลย คุณจะร่วมมือกับ Optimus Prime เพื่อสร้างความยุติธรรม หรือช่วยเมกาทรอนพิชิตทุกสิ่ง ตัวเลือกอยู่ในมือคุณแล้ว สมรภูมิ Transformer ครั้งยิ่งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เวอร์ชั่น 3.9 มาพร้อมการอัปเดตอาวุธปืนและกลไกมากมาย อันดับแรกเราได้เปิดตัวปืนไรเฟิลจู่โจม ASM อาบาคันใหม่ ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุน 5.56 มม และมีโหมดการยิง 3 โหมด อัตโนมัติ ยิง 2 นัด และยิงทีละนัด นอกจากนี้ การยิง 2 นัดแรกจะมีความแม่นยำสูง และสามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะสำหรับการต่อสู้ในระยะกลางถึงไกล นอกจากนี้เรายังปรับปรุงการส่งมอบของ DSR เพื่อเพิ่มโอกาสการได้รับจาก AirDrop ยังมีอีก เรายังได้ปรับปรุงการทำงานของอุปกรณ์เสริม เพื่อเพิ่มบทบาทของพวกมันในการต่อสู้ รวมถึงปรับปรุงประสบการณ์การต่อสู้ของคุณให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของกลไก เวอร์ชันนี้จะมาพร้อมการแสดงห้องโดยสารบนเครื่องบิน ซึ่งจะมีขึ้นก่อนเริ่มการแข่งขัน เพื่อประสบการณ์ก่อนการต่อสู้ที่พิเศษและดื่มด่ำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ขณะนี้มอเตอร์ไซค์และจักรยานสามารถ drift ได้แล้ว คุณยังสามารถยิงขณะ drift เพื่อประสบการณ์การต่อสู้ด้วยพาหนะที่ดียิ่งขึ้น โหมด Arena ก็มาพร้อมการอัปเดตครั้งสำคัญเช่นกัน อันดับแรก และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ Arena จัดอันดับที่ทุกคนรอคอย ซึ่งจะเปิดตั้งแต่วันที่ 24 เดือน 7 ถึง 2 เดือน 9 จากล็อบบี้ไปที่จัดอันดับ เพื่อเข้าสู่ Arena จัดอันดับ โหมดนี้จะมีระดับการเลือกโหมด และรางวัลซีซั่นจำนวนจำกัดเป็นของตัวเอง หากคุณชื่นชอบโหมด Arena ห้ามพลาดเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้น การอัปเดตยังเพิ่มอาวุธใหม่สำหรับสมรภูมิอาวุธ Switch TPP FPP ก็สามารถพบได้ใน Arena ทั่วไปแล้ว ในโหมด Team Deathmatch Domination และ Arena ฝึกซ้อม คุณจะไม่ drop อาวุธหรือกระสุนหลังถูกน็อกเอาท์อีกต่อไป เราได้อัปเดต supply ในแผนที่คลังสินค้า เพื่อให้แหล่ง supply ทั้งสองด้านของแผนที่ปรากฏแค่เกราะเลเวล 3 เท่านั้น และพื้นที่ supply บริเวณใจกลางแผนที่จะปรากฏแค่ AWM ในบ้าน คุณสามารถรับอาวุธท่าเรืออาร์เคเดียใหม่ได้แล้ว ใช้เทคโนโลยีแห่งอนาคต เพื่อออกแบบบ้านลอยฟ้าในสไตล์ของคุณเลย นอกจากนี้เตรียมเพิ่ม gameplay ลานจอดรถ จอดรถของคุณในบ้านของเพื่อนเพื่อเริ่มสะสมรายรับเลย มินิเกมมันคาร่าจะเปิดตัวในวันที่ 22 กรกฎาคม ใช้เหรียญบ้านซื้อโต๊ะเกม และวางไว้ในบ้านเพื่อเริ่มเล่น มันคาร่าสามารถเล่นได้โดยใช้คนแค่ 1-2 คนเท่านั้น ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันเลย World of Wonder ก็ได้รับการอัปเกรดรอบด้านเช่นกัน ใช้ปืนพ่นหมึกใหม่เพื่อพ่นสีใส่สิ่งก่อสร้างและศัตรูโดยรอบ เพื่อความสนุกแบบไร้ขีดจำกัด เข้าร่วมการต่อสู้อันดุเดือดกับบอสมังกรน้ำแข็ง และทำความเข้าใจรายรับครีเอเตอร์ของคุณได้ดียิ่งขึ้น ด้วยกระเป๋าเงินการสร้างสรรค์ร่วม ระบบการเล่นและ interface ก็ได้รับการปรับปรุงด้วยเช่นกันสำหรับเนื้อหาอื่นๆ สามารถตรวจสอบได้จากประกาศ World of Wonder Metro Royale ได้ต้อนรับการอัปเกรดครั้งสำคัญในเวอร์ชันนี้ด้วยเช่นกัน ซีซั่นใหม่นี้มาพร้อมบอสหลากหลายเลเวล และความท้าทายที่เพิ่มขึ้นตามการสำรวจของคุณ แต่ไม่ต้องห่วง คุณสามารถรวบรวมคริสตัลโดยกำจัดศัตรูหรือบอส เพื่อเพิ่มความสามารถของคุณ คุณยังมีโอกาสได้รับรหัสพันธุกรรม ซึ่งสามารถฟักไข่เพื่อผลิตบอสเลเวลต่างๆ ได้ เพื่อปลดล็อก gameplay อื่นๆ ซีซั่นใหม่ยังมาพร้อม รางวัล supply ระดับ Fable รวมถึงโอกาสได้รับอาวุธคุณภาพสูงและหายากที่สามารถโอนไปยังซีซั่นต่อไปได้ Thunderclap Judicator นอกจากนี้ ฟีเจอร์ซีซั่นใหม่ยังมาพร้อมพ่อค้าภายในแมตช์ Airdrop Boss ประตูที่ถูกล็อกด้วย password และเซอร์ไพรส์อื่นๆ อีกมากมายสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้จากประกาศ Metro Royale เมื่อแสงของไซเบอร์ตรอนสาดส่องไปทั่วสมรภูมิต่อสู้ แม้แต่การรบที่เสียงดังที่สุดก็เงียบลง ไม่ว่าคุณจะปกป้องออสปาร์คในนามแห่งออโตบอทหรือต่อสู้เพื่อสนองความทะเยอทะยานของดีเซปติคอน ทุกทางเลือกที่คุณตัดสินใจจะกำหนดเรื่องราวที่ถูกเขียนไว้ท่ามกลางหมู่ดาว แต่พบกันใหม่ครั้งหน้า